สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับใน episode นี้ค่ะก็ทุกครั้งนะคะที่มีการ on air เรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นะคะก็จะมีการพูดถึงนะคะนิยายในชุดของลำนำรักเทพสวรรค์3นะคะซึ่งก็มีข่าวมาระยะหนึ่งแล้วซึ่งหวานเคยเกริ่นไปตั้งแต่ในช่วงที่เขาฉายซีซั่นที่1ของลำนำรักเทพสวรรค์2 2ก็คือห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์เนี่ยแหละนะคะซึ่งเป็นรุ่นลูกของลำนำรักเทพสวรรค์1ก็คือเนี่ย <laughs> มาถึงรุ่นของเซียวยาวนะคะกับเซียงหลิวเนี่ยแหละค่ะในส่วนของ ชุดที่3นะคะซึ่งก็มีข่าวเนาะมีข่าวมานานแล้วว่าคุณถงหัวเธอก็จะเขียนเช่นเดียวกันก็มีคนแบบขอให้เขียนนะคะในรุ่นลูกของเซียวเยา <laughs> ซึ่งในตอนแรกนะคะข่าวที่แบบได้ยินมาก็คือว่าเซียวเยากับถูซานจิ่งนั้นจะมีลูกสาวด้วยกันนะคะอะไรประมาณเนี้ยค่ะอันนี้ก็คือได้ยินมาแบบที่เขาคุยกันในฟอรัมนะคะของแฟนคลับของคุณเนี่ยของคุณถงหัวแล้วก็มีแบบที่เขียนกันอยู่บนเว็บบอร์ดของเวยป๋ออะไรประมาณนี้นะคะทีนี้มันก็มีข่าวลือนะคะไปอ่านเจอมาประมาณว่าคือเหมือนกับว่าคุณถงหัวปกติเธอก็จะเป็นนักเขียนในแนวที่เป็นปากกาฉาบยาพิษอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวละครนะคะจะมีความหนึบหนึบในเรื่องของถ้าไม่เจ็บต้องไม่ใช่ตัวเอก ของตัวแบบพระเอกนางเอกในเรื่องของคุณถงหัวนะคะเพราะฉะนั้นก็มีเหมือนกันว่าจะมีการเฉลยให้เซียวเยานั้นได้รู้ว่าเซียงหลิวนั้นได้ทำอะไรเพื่อนางบ้างนะคะแต่วันที่นางรู้จะเป็นวันที่นางตายค่ะเพื่อนๆก็รายละเอียดนะจุดนี้หวานไม่รับประกันว่ามันจริงหรือเปล่าแต่ก็คือเห็นเขาพูดคุยกันบนเวยป๋อหวานเลยเอามาฝากนะคะก็ถือว่ารู้ไว้ใช่ว่าซึ่งมันก็อาจจะเป็นพล็อตละครในส่วนของนิยายลำนำรักเทพสวรรค์3นะคะแต่ก็ไม่ได้แบบหวานไม่ confirm นะเพื่อนๆไปเจอมาเฉยๆเนาะเขาบอกว่านะคะในจุดที่เป็นนวนิยายเรื่องใหม่ก็คือชุดที่3ของลำนำรักเทพสวรรค์ของคุณถงหัวเนี่ยจะเป็นการพูดถึงเรื่องราวที่หลังจากที่เซียงหลิวกับถูไม่ใช่เซียงหลิว <laughs> หลังจากที่เซียวยาวนะคะกับถูซานจิงไปใช้ชีวิตด้วยกันเนาะปักหลักอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่งก็ตั้งชื่อเกาะนั้นมีชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็มีลูกด้วยนะคะทีนี้จากการที่เป็นลูกสาวเนี่ยเปลี่ยนว่าจะเปลี่ยนเป็นลูกชาย <laughs> สำหรับข้อมูลที่หวานไปเจอมาอันนี้เขาบอกว่าเป็นลูกชายแล้วนะคะทีนี้ก็จะมีในตอนที่แบบว่า มันจะมีเสี่ยวเยาเนี่ยจะมีประโยคคลาสสิกที่อยู่ใน บทที่เป็นตัวที่กล่าวถึงแม่ของตัวเอกในชุดที่3นะคะในละครเรื่องในไม่ใช่ละครในนิยายเรื่องถัดไปของคุณถงหัวนะคะโดยที่ ในจุดนี้นะคะก็จะมีการเล่านะคะเล่าถึงเรื่องราวชีวิตคู่ของทางทำไมพ่อกับแม่ก็คือถูซันจิงกับเสี่ยวยาวนั้นมาคู่กันได้อะไรแบบนี้นะคะก็มีการเล่าถึงว่าพ่อได้เคยขอสัญญาไว้ด้วยนะ15ปีไม่ให้แบบมีผู้ชายคนไหนเข้าไปในหัวใจของแม่อะไรแบบนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่ามาในที่สุดนะคะจนในที่สุดแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็ได้มาครองคู่กันนะคะทีนี้ทางด้านของนะคะเซียงหลิวนั้นก็จะเป็นตำนานที่ได้รับการพูดขานไปในส่วนทั้งหมดของต้าหวงเลยก็คือในดินแดนทุรกันดารก็ยังคงมีทั้งคนรักแล้วก็คนที่ไม่ชอบเซียงหลิวนั่นแหละนะคะแล้วก็อย่างที่ทุกคนก็รู้กันดีนะคะแต่ว่าคนในนิยายอาจจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เซียงหลิวทำทุกอย่างนะคะในส่วนของลำนำรักเทพสวรรค์2ให้กับเซียวเยานั้นเซียวเยาไม่รู้เลยนะคะจนกระทั่งค่ะเวลาผ่านไปเป็นเวลา100ปีหลังจากการตายของเซียงหลิวนะคะตอนนั้นก็เซียวเยากับถูซานจิ่งนะคะก็ได้ให้กำเนิดลูกแล้วแล้วพวกเขาก็ใช้ชีวิตอย่างสันโดษนะคะแล้วก็มีความสุขนะคะอย่างไรก็ตามในขณะที่นะคะมีวันหนึ่งค่ะก็ในขณะที่แยกแยะสิ่งของนะคะที่เกี่ยวข้องกับในอดีตเอาออกมาดูเนี่ยแหละค่ะทางด้านของทั้งคู่เลยนะคะทั้งเซียวยาวแล้วก็ถูซานจิงก็บังเอิญไปเปิดไอ้ท้องตุ๊กตานั้นได้และในที่สุดก็ได้แบบเรียนรู้เกี่ยวกับความรักอันท่วมท้นของเซียงหลิวที่มีให้กับเซียวเยานะคะซึ่งในเวลานั้นก็ถือได้ว่ามันเป็นเรื่องราวในอดีตแล้วค่ะแต่ว่าด้วยเหตุผลบางอย่างนะคะทำให้เซียวเยานั้นน้ำตาไหลอาบแก้มของนางจากนั้นก็เลือดก็ไหลออกมาจากแบบคือกระอักเลือดนะคะกระอักเลือดซึ่งณจุดนั้นก็คือเซียวเยาสิ้นใจตายนะคะซึ่งจุดนี้นะคะคนก็มีความสงสัยว่าตายแล้วแล้วถูซันจิงจะทำอย่างไรเพราะว่าถูซันจิงก็ใช้ชีวิตนะคะร่วมกันกับทางด้านของเซียวยาวมาเป็นเวลา100ปีเช่นเดียวกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะณจุดนี้เหมือนกับว่ามันเป็นสิ่งที่มันฝังลึกอยู่ในใจของเซียวยาวแล้วพอได้รู้ความจริงขึ้นมานางก็แบบกระอักเลือดนะคะเป็นอาการของคนหัวใจสลายแล้วก็เสียชีวิตนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นชนเผ่าเทพก็หมดอายุไขไปได้ค่ะทีนี้แม้ว่าเซียงหลิวนั้นก็ตายไปหลายร้อยปีแล้วนะคะแต่ว่าเรื่องราวแบบนี้นะคะพอแบบใกล้ๆในตอนที่เสี่ยวยาวนั้นจะสิ้นใจลงเนี่ยจิงก็เลยได้เล่าเรื่องที่แบบ เซียงหลิวให้เขาสัญญาอะไรไว้บ้างนะคะก็เลยได้รู้ความจริงทั้งหมดเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จะมีประโยคเดิมนะคะจากทางด้านของในเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์เนี่ยจะถูกยกไปใช้ในส่วนของที่เป็นเรื่องใหม่ด้วยนะคะซึ่งเป็นความทรงจำในวัยแบบเด็กอะเด็ก100 ปี ลูกของเซียวยาวอะไรประมาณนี้นะคะว่าท่านแม่นั้นเคยพูดถึงว่าใครก็ไม่รู้ที่ชื่อฝังเฟิงเป้ยถ้าเกิดว่าตัวเองอ่ะก็คือท่านแม่ได้ไปเจอก่อนเนาะในชีวิตของเซียงหลิวอะไรแบบนี้ตอนที่เขาช่วยออกมาจากการเป็นทาสเนี่ยแล้วก็ให้เป็นฝังเฟิงเป้ยไปตลอดเลยนะคะจะไม่ให้เป็นเซียงหลิวแล้วแล้วก็จะมอบบ้านที่อบอุ่นให้กับเขาไม่ให้เขาไปที่ไหนอีกแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะโอ้ยตายแล้วเศร้า <laughs> โอ้โหอันนี้ก็เป็นแบบอย่าเรียกว่าไงดีอ่ะ ถ้าจะเขียนออกมาแบบนี้จริงถือว่าเล่นกับความรู้สึกของคนมากเลยนะคะแล้วนอกจากนี้แล้วเนี่ยคือยังไงดีล่ะก็เล่นกับความรู้สึกแล้วก็สิ่งที่พยายามปิดบังนะคะมาตลอดชีวิตของคือปิดบังความรู้สึกมาตลอดชีวิตของตัวเซียวเยาเองด้วยแล้วก็นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวของถูซานจิ่งโดยตรงอีกด้วยนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆวิเคราะห์ตัวของถูซานจิ่งจริงๆเนี่ยจริงๆเขาก็รู้นะคือเขาก็รู้ว่าความรู้สึกของสองคนนั้นมีความลึกซึ้งต่อกันนะคะแต่ว่าถูซานจิ่งเขารับได้นะคะเขาก็ถือว่าเป็นสุภาพบุรุษที่ใจกว้างอยู่สำหรับถูซานจิ่งเนาะแต่หวานไม่ค่อยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับถูซานจิ่งหรอกเพราะว่าหวานไม่ค่อยแบบอยากจะเห็นบรรยากาศที่มากันแนะกันแหนเซียงหลิวของแอดหวานจากเหล่าบรรดาแฟนคลับของคุณเติ้งเหว่ยนะคะเพราะฉะนั้นหวานก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแต่บอกได้เลยหวานก็มีความรู้สึกดีๆกับถูซานจิ่งเช่นเดียวกันนะคะเขาก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่หวานรักเช่นเดียวกันแต่ว่าหวานก็ยังไงดีล่ะก็บอกแล้ว ว่ามันแบบมันต้องให้คือเราไม่สามารถ จะไปมองเห็นคนอื่นมากันแนะกันแหนความจริงใจของเซียงหลิวได้นะคะเอาง่ายๆเพราะฉะนั้นก็ตัดปัญหาไปนะคะเราก็พูดถึงแต่เซียงหลิวแล้วกันแต่ก็ให้รู้ว่าหวานก็รักถูซานจิ่งเช่นเดียวกันนะคะก็จริงๆก็ตื่นเต้นทุกครั้งนะคะที่ได้ข่าวว่าคุณถงหัวจะเขียน <laughs> ไอ้เรื่องนี้ต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนอะไรต่อไปเรื่อยๆก็ตามนะคะแต่รู้สึกว่าไม่ต้องเศร้ามากก็ได้นะคะในจุดของที่นำเรื่องฟิลเตอร์มาทำใช่ไหมหวานว่าเขามีการปรับบทค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะคะแต่อย่างน้อยตอนจบปรับนิดนึงได้ไหมขอให้ทั้งคู่แบบจำกันได้แล้วก็ลงเอยแบบ happy ending <laughs> รู้ไหมฟิลเตอร์ในงานต้นฉบับของคุณถงหัวนะคะที่ตอนนี้ถ่ายทำเสร็จไปแล้วนะคือคุณฐานเจี้ยนซื่อแสดงคู่กับคุณหลี่หลันตี้นะคะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องราวแบบน่ารักมันมีความหยุมหัวกันมันมีความแบบมันมีมุมที่ตลกแต่ถ้ามันเป็นของคุณแบบคุณถงหัวเนี่ยมันจะมีอะไรที่หนึบๆอยู่ข้างในนะคะแล้วเรื่องนี้ในตอนจบจริงๆแล้วนิยายต้นฉบับจบแบบปลายเปิดเพื่อนๆ <laughs> ก็คือพวกเขาก็มีความสุขแต่มันเป็นความสุขที่พวกเขาอ่ะไม่ได้อยู่แบบคู่กันสองคนน่ะเพื่อนๆมันเป็นแนวแบบ เขามีความสุขอยู่คนละมิติอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างไรก็ตามอยากเห็นเขาอยู่แบบมิติเดียวกันไม่ใช่แค่แบบว่ามีเหมือนฟองมากั้นๆแล้วก็แบบเอามือมาประสานกันอะไรแบบนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะสร้างออกมาในเวอร์ชันละครอย่างไหนบ้างนะคะก็ต้องรอลุ้นแต่ว่าเห็นตัวอย่างแล้วก็รู้สึกว่า เน้นไปที่ความจี้จี้ดีนะคะ ก็เห็นเสียงหัวเราะของคุณฐานเจี้ยนซื่อ แล้วก็เห็นความแบบโก๊ะโก๊ะของเขาด้วยก็น่าจะเป็นอะไรที่ไม่รู้ว่าตัดตัวอย่างมาหลอกเราหรือเปล่า <laughs> ตัดตัวอย่างมาหลอกคนดูว่าอุ้ย happy นะโน่นนี่ใช่ไหมคะ แต่พอเจอของจริงแล้วเอาอีกแล้วจบไปเปิดอีกแล้วนะคะเอาละค่ะ แต่บอกได้เลยว่าจบดีรอดชีวิตทั้งคู่นะคะสำหรับเรื่องฟิลเตอร์นะคะ ก็นิยายยาวมากเลย แต่ว่าสร้างเป็นซีรีส์ก็ไม่กี่ตอนเองนะคะ ก็ 30 กว่าตอนเนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวหวานจะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดนะคะรักสายนี้หรือว่ารักผลงานของคุณถงหัวเนาะก็เข้าไปเนาะสมัครเป็นแบบสมาชิกเป็นแฟนคลับเนาะไปพูดคุยไปแอบส่องอยู่ในฟอรัมของคุณถงหัวก็ได้นะคะ ก็จะได้รู้ถึงความเคลื่อนไหวนะคะ นิยายเรื่องต่างๆ แล้วก็มักจะมีแฟนๆของนิยายเนี่ยไปโพสต์คำถามโน่นนี่นั่นนะคะ ก็จะได้บางทีคุณถงหัวก็มาตอบบ้าง แล้วก็บางทีก็แบบเว้นนานๆ แต่ว่าก็อัปเดตเนาะมันเป็นอะไรที่เป็นฟอรัมที่ active อยู่นะเพื่อนๆเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะ หวานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ